สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ลึกทุกเรื่องกับ Kanghan ครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า ยิ่งวิ่งตามความสำเร็จมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อยและว่างเปล่ามากเท่านั้น เราทำงานหนักเพื่อหาเงิน แต่กลับไม่มีเวลาใช้เงินอย่างมีความสุข เราพยายามปีนขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้น แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวและเครียดกว่าเดิม ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณเดินทางย้อนเวลากลับไปหลายพันปี สู่ดินแดนแห่งมังกรและปราชญ์เพื่อค้นพบอาวุธลับที่จะช่วยให้เราทำงานอย่างชาญฉลาด หาเงินอย่างมีความสุข และใช้ชีวิตอย่างสมดุล อาวุธที่ว่านั้นคือ ปรัชญาจีนครับ หลายคนอาจจะคิดว่า ปรัชญาเป็นเรื่องน่าเบื่อ เข้าใจยาก และใช้ไม่ได้จริงในโลกยุคใหม่ แต่ผมรับรองเลยว่า เมื่อคุณฟังจบ คุณจะมองการทำงาน การเงิน และการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล วันนี้เราจะมาถอดรหัส ห้า แก่นปรัชญาจีนที่ทรงพลังที่สุด เพื่อปลุกมังกรที่หลับไหลในตัวคุณ ให้ตื่นขึ้นมาสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไปเริ่มกันที่หลักแรกกันเลย แก่นปรัชญาที่หนึ่ง วิถีแห่งเต๋า ทำน้อยแต่ได้มาก ปรัชญาแรกที่เราจะคุยกัน คือลัทธิเต๋าครับ หัวใจของเต๋าคือการไหลไปตามธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า อู่เหวย วูเว่ย หลายคนแปลอู่เหวยผิดๆว่า คือการไม่ทำอะไรเลย non action แต่ความจริงแล้วมันลึกซึ้งกว่านั้นครับ อู่เหวย คือการกระทำที่ไม่ฝืนธรรมชาติ effortless action ลองจินตนาการถึงนักโต้คลื่นที่เก่งที่สุด เขาไม่ได้สู้กับคลื่น แต่เขาอ่านทิศทางของคลื่น แล้วใช้พลังของคลื่นนั้น พาตัวเองไปข้างหน้าอย่างสง่างาม นั่นแหละครับคืออูเหวย แล้วเราจะเอาอูเหวยมาใช้กับการทำงานและการเงินได้อย่างไรครับ หนึ่ง เลิกฝืน แล้วหันมาลื่นไหล เคยไหมครับที่ต้องทำงานที่ไม่ถนัด ไม่ชอบ แต่ก็ฝืนทำไปเพราะต้องทำ เต๋าจะสอนให้เราหยุดถามว่า ฉันต้องทำอะไร แล้วเปลี่ยนเป็น อะไรคือสิ่งที่ไหลลื่นที่สุดสำหรับฉันตอนนี้ ให้เราโฟกัสไปที่งานที่เราทำได้ดี และเป็นธรรมชาติที่สุด Strengths เมื่อเราทำงานในโซนอัจฉริยะของตัวเอง เราจะใช้แรงน้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมหาศาล เหมือนว่ายน้ำตามกระแสน้ำไม่ใช่ถ่วนน้ำ สอง ปล่อยให้โอกาสมาหาเราบ้าง ในโลกของการเงิน คนส่วนใหญ่มักจะไล่ล่าเงิน ไล่ล่าการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด แต่เต๋าสอนให้รู้จักรอและสังเกต เหมือนชาวสวนที่พรวนดิน รดน้ำ แต่ไม่ได้ไปดึงต้นกล้าให้มันโตเร็วขึ้น เขาเชื่อมั่นในกระบวนการและฤดูกาล ในการลงทุนก็เช่นกัน การศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วรอจังหวะที่เหมาะสม อาจให้ผลดีกว่าการกระโดดเข้าออกตลาดตามข่าวลือ สาม พลังของความว่าง The power of emptiness เล่าเจอกล่าวว่า ประโยชน์ของถ้วยอยู่ที่ความว่างข้างใน ตารางงานที่แน่นเอียดของเราก็เหมือนกันครับ ถ้าไม่มีช่องว่างให้ความคิดสร้างสรรค์ได้ทำงาน หรือไม่มีเวลาให้ได้พักผ่อนเพื่อตกตะกอนความคิด เราก็จะไม่มีวันได้ไอเดียดีๆ หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญได้อย่างเฉียบคม ลองจัดตารางให้มีเวลาว่างในแต่ละวันดูสิครับ อาจจะเป็นแค่ สิบห้า นาทีที่ไม่ทำอะไรเลย แค่นั่งเฉยๆ มองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วคุณจะพบว่าไอเดียที่ดีที่สุดมักจะมาในช่วงเวลาแบบนี้ สรุปง่ายๆ หลักของเต๋าคือ จงเป็นเหมือนน้ำ ปรับตัวตามสถานการณ์ ไหลลื่นไปกับโอกาส และทรงพลังเมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือทำ การทำงานหนักอย่างไม่ลืมหูลืมตา อาจไม่ใช่คำตอบเสมอไป แต่การทำงานอย่างชาญฉลาดตามวิถีแห่งเต๋าต่างหาก ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ไม่ต้องแลกมาด้วยความทุกข์ แก่นปรัชญาที่สอง วิถีแห่งขงจื้อ สร้างฐานที่มั่นคง ถ้าเต๋าคือสายน้ำที่ไหลลื่น ลัทธิขงจื้อก็เปรียบเสมือนภูผาที่หนักแน่นและมั่นคงครับ ขงจื้อเน้นเรื่องระเบียบแบบแผน ความสัมพันธ์ การศึกษา และการสร้างสังคมที่กลมเกลียว ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จในระยะยาว นำปรัชญาขงจื้อมาสร้างความมั่งคั่งได้อย่างไรครับ หนึ่ง พลังของกวนซี ขวานซี กวนซีไม่ใช่แค่ connection หรือระบบเส้นสาย แต่มันคือเครือข่ายแห่งความไว้ใจและความสัมพันธ์ต่างตอบแทน ขงจื้อสอนว่ามนุษย์ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ความสำเร็จของเราผูกพันกับผู้อื่นเสมอ ในการทำงาน การสร้างกวนซีที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้า ลูกน้อง และลูกค้า คือการลงทุนที่มีค่าที่สุด มันคือการช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนทันที การให้เกียรติ การรักษาคำพูด สิ่งเหล่านี้จะสร้างเครดิตทางสังคมที่จะกลับมาช่วยเหลือเราในวันที่เราต้องการมากที่สุด ในโลก business คนไม่ได้ทำธุรกิจกับบริษัท แต่เขาทำธุรกิจกับคนที่เขาเชื่อใจ สอง. เรียนรู้ตลอดชีวิต 终身学习 Lifelong Learning ขงจื้อเชื่อว่าการศึกษาไม่ใช่สิ่งที่จบในห้องเรียน แต่เป็นกระบวนการตลอดชีวิต ในโลกที่เทคโนโลยีเปลี่ยนไปทุกวัน คนที่จะอยู่รอดและเติบโตได้ คือคนที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการลงคอร์สออนไลน์ อ่านหนังสือ หา mentor หรือแม้แต่เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง การลงทุนในความรู้คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดเสมอ เพราะมันคือสินทรัพย์ที่ไม่มีใครขโมยไปจากเราได้ สาม. ความกตัญญูและการวางแผนเพื่อคนรุ่นหลัง Filial Piety and Long-Term Planning แม้ความกตัญญูจะดูเป็นเรื่องครอบครัว แต่แก่นของมันคือการคิดถึงคนอื่น และการวางแผนเพื่ออนาคต ในการทำงานและการเงิน มันคือการสร้างรากฐานที่มั่นคง ไม่ใช่เฉพาะตัวเราในวันนี้ แต่เพื่ออนาคตของครอบครัวและคนรุ่นหลัง มันคือมีวินัยทางการเงิน การออม การลงทุนอย่างรอบคอบ ไม่ใช่การหาเงินแบบฉาบฉวยแล้วใช้หมดไป ความมั่งคั่งที่แท้จริง ตามแนวทางขงจื้อ คือความมั่งคั่งที่สามารถส่งต่อได้ สรุปง่ายๆ ขงจื้อสอนให้เราสร้างความสำเร็จจากรากฐานที่แข็งแรง นั่นคือความสัมพันธ์ที่ดี ความรู้ที่เท่าทันโลก และวินัยในการวางแผนระยะยาว มันอาจจะเห็นผลไม่เร็วเท่าเต๋า แต่เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนและมั่นคงดังภูผา
แกนปรัชญาที่ สาม กลยุทธ์ซุนวู Sun Tzu's Art of War ชนะโดยไม่ต้องรบ มาถึงปรัชญาที่คนในโลกธุรกิจอ้างอิงถึงบ่อยที่สุดค่ะ ตำราพิชัยสงครามของซุนวู The Art of War แม้จะเขียนเรื่องการรบ แต่แก่นของมันคือจิตวิทยาและกลยุทธ์ที่นำมาปรับใช้กับการแข่งขันในโลกธุรกิจและการทำงานได้อย่างน่าทึ่ง หัวใจของซุนวูไม่ใช่การสู้ให้ชนะ แต่คือการชนะโดยไม่ต้องสู้ To win without fighting is best. เราจะนำกลยุทธ์ซุนวูมาใช้ในออฟฟิศและตลาดหุ้นได้อย่างไร หนึ่ง. รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง To know your enemy and know yourself นี่คือประโยคคลาสสิกที่สุด รู้เราคือการเข้าใจจุดแข็ง จุดอ่อน ทรัพยากร และเป้าหมายของตัวเองอย่างถ่องแท้ ในการทำงาน คุณถนัดอะไร อะไรคืองานที่คุณทำแล้วหมดไฟ รู้เขาคือการวิเคราะห์คู่แข่ง สภาพตลาดและสถานการณ์รอบตัว ไม่ใช่แค่ดูว่าคู่แข่งทำอะไร แต่ต้องเข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ในการนำเสนองาน การรู้เขา คือการเข้าใจว่าผู้ฟังต้องการอะไร มีปัญหาอะไร แล้วนำเสนอ solution ที่ตรงจุด ไม่ใช่แค่พูดในสิ่งที่เราอยากพูด ในการลงทุนคือการเข้าใจสภาวะตลาดและจิตวิทยาของมวลชน สอง. เลือกสมรภูมิที่จะรบ Choose your battles ซุนวูสอนว่าแม่ทัพที่ฉลาดจะไม่เข้าสู่สงครามที่ไม่มีทางชนะ ในการทำงานก็เช่นกัน เราไม่จำเป็นต้องเอาชนะในทุกเรื่อง ไม่ต้องโต้เถียงในทุกประเด็น ให้เลือกลงแรงกับเรื่องที่สำคัญจริง ๆ ที่จะสร้างผลกระทบได้มากที่สุด อะไรที่ไม่ใช่สาระสำคัญก็แค่ปล่อยผ่านไป การทำแบบนี้ช่วยประหยัดพลังงานและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ได้ สาม. จังหวะและข้อมูลคือหัวใจ Timing and Information ซุนวูให้ความสำคัญกับการข่าว และการจู่โจมในจังหวะที่คาดไม่ถึง ในโลกธุรกิจมันคือการมีข้อมูล insight ที่เหนือกว่าคู่แข่ง และลงมือทำในจังหวะที่เหมาะสม Timing is everything. การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ การเจรจาต่อรอง หรือการเข้าซื้อหุ้น ล้วนต้องอาศัยข้อมูลที่ถูกต้องและจังหวะเวลาที่แม่นยำ สรุปง่ายๆก็คือ ซุนวูสอนให้เราเป็นนักกลยุทธ์ ไม่ใช่แค่ผู้ปฏิบัติงาน มองภาพรวม วางแผนอย่างรอบคอบ ใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ และเลือกที่จะชนะในเกมที่สำคัญที่สุด โดยใช้ความรุนแรงและความขัดแย้งให้น้อยที่สุด แกนปรัชญาที่ สี่ และ ห้า นิติธรรมนิยมและพุทธนิกายเซน ระบบและสมาธิ นอกจาก สาม ปรัชญาหลักแล้ว ยังมีอีก สอง แนวคิดที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ สี่. นิติธรรมนิยม Power of Systems ปรัชญานี้อาจจะดูกระด้าง เพราะเน้นเรื่องกฎหมายและบทลงโทษที่ชัดเจน แต่ถ้าเราถอดแก่นของมันมาใช้ในทางบวก มันคือเรื่องของการสร้างระบบที่มีประสิทธิภาพ Building Effective Systems ในการทำงานแทนที่จะต้องคอยสั่งงาน หรือแก้ปัญหาเดิมๆ ซ้ำๆ ลองสร้าง Standard Operating Procedures หรือ Checklist หรือใช้เครื่องมือ Project Management ที่ชัดเจน ระบบที่ดีจะช่วยลดความผิดพลาด ทำให้ทุกคนทำงานไปในทิศทางเดียวกัน และปลดปล่อยให้เรามีเวลาไปคิดเรื่องที่สร้างสรรค์กว่าเดิม ในการเงิน มันคือการตั้งกฎให้ตัวเอง เช่น ตั้งโอนเงินออมอัตโนมัติทุกวันที่หนึ่งของเดือน หรือกำหนดจุด stop loss ในการลงทุน ระบบเหล่านี้จะช่วยกำจัดอารมณ์ออกจากการตัดสินใจทางการเงิน ทำให้เรามีวินัยและไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ห้า. พุทธศาสนานิกายเซน Power of Present Moment เซนสอนให้เรามีสติและอยู่กับปัจจุบันขณะ ในยุคที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน การฝึกสมาธิแบบเซน หรือการทำ Single Tasking แทน Multitasking จะช่วยให้เราทำงานได้ลึกซึ้ง Deep Work และมีคุณภาพสูงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ในการตัดสินใจที่เคร่งเครียด เซนสอนให้เราสังเกต ความคิดและความกลัวของตัวเอง โดยไม่จมลงไปกับมันทำให้เรามองเห็นปัญหาตามความเป็นจริง และตัดสินใจจากความสงบ ไม่ใช่จากความตื่นตระหนก ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่คือความสงบในใจ แม้ในยามที่ตลาดผันผวน บทสรุปและวิธีนำไปใช้ Call to Action และนั่นก็คือ ห้า แกนปรัชญาจีนที่จะเปลี่ยนวิธีการทำงานและการเงินของคุณไปตลอดกาลค่ะ เต๋าสอนให้เราลื่นไหลและทำในสิ่งที่ใช่ ขงจื้อสอนให้เราสร้างรากฐานที่มั่นคงจากความสัมพันธ์และความรู้ ซุนวู สอนให้เราเป็นนักกลยุทธ์ที่มองการไกล นิติธรรมนิยม สอนให้เราสร้างระบบที่ทำงานแทนเรา และเซน สอนให้เรามีสติและสันติสุขจากภายใน แล้วจะเริ่มยังไงดี ดิฉันมีคำแนะนำง่ายๆ สาม ข้อค่ะ หนึ่ง. ทำ weekly review แบบปราชญ์จีน ทุกสุดสัปดาห์ ลองถามตัวเองว่า สัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องไหนที่ฉันฝืน ขัดกับเต๋า มีความสัมพันธ์ไหนที่ฉันควรใส่ใจให้มากขึ้น ขงจื้อ และมีสมรภูมิไหนที่ฉันควรปล่อยวาง ซุนวู สอง. สร้างอูเหวย moment ในแต่ละวันหาเวลาอย่างน้อย สามสิบถึงหกสิบ นาที ปิดการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วโฟกัสกับงานที่สำคัญที่สุดเพียงอย่างเดียว ทำให้ตัวเองเข้าสู่สภาวะลื่นไหล สาม. ลงทุนในความรู้และกวนซี สัปดาห์นี้ลองอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับงานของคุณหนึ่งบท หรือนัดทานกาแฟกับเพื่อนร่วมงานหรือคนในวงการที่คุณอยากสร้างสัมพันธ์ด้วย การลงทุนเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ จะให้ผลตอบแทนมหาศาลในระยะยาว ปรัชญาจีนไม่ได้สอนให้เรารวยเร็ว แต่สอนให้เรารวยอย่างยั่งยืน สอนให้เราหาเงินอย่างมีเกียรติ และใช้ชีวิตอย่างมีสมดุล ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความมั่งคั่งภายนอก แต่คือความสงบสุขที่อยู่ภายใน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางย้อนเวลากับเราในวันนี้ หวังว่าคุณจะค้นพบมังกรในตัวเอง และพร้อมที่จะปลุกมันขึ้นมา สร้างความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเองได้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe หรือ follow และแชร์ให้เพื่อนๆที่คุณรักได้รับฟังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ